สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานทุกผู้ทุกคนคลิปนี้กีพามาอัปเดตพยากรณ์อากาศ 28 กุมภาพันธ์ 2565 และกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้า 1-6 มีนาคม 65 นะจ้าก่อนจะไปรับชมรับฟังก็ฝากพี่ๆน้องๆกดติดตามให้ช่องพยากรณ์อากาศภาคอีสานในเด้อขอบพระคุณหลายๆไปรับชมรับฟังข่าวกันเลยสำหรับมื้อนี้ 28 กุมภาพันธ์ 65 บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนมีกำลังอ่อนลงกะสิส่งผลให้ภาคอีสานของเฮามีอุณหภูมิสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียสแต่ก็ยังมีหมอกในตอนเช้าอยู่เด้อจ้าอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 16-21 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31-35 องศาเซลเซียสยอดภูมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 10-15 องศาเซลเซียสจ้าสำหรับในช่วง 1-6 มีนาคม 65 บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนก็จะมีกำลังอ่อนลงส่งผลให้ภาคอีสานมีอุณหภูมิสูงขึ้นและก็มีหมอกในตอนเช้าแต่จะมีฝนเล็กน้อยบางแห่งบางพื้นที่จ้าให้ระมัดระวังเรื่องการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกหนาไว้นำเด้อเดี๋ยวใกล้ฮอดมื้อกีจะเช็คเรดาร์ตรวจฝนให้ว่าถ้ามีเรดาร์ออกมากีจะแจ้งรายอำเภอให้ทราบว่าภาคอีสานของเฮานี้มีฝนอยู่อำเภอใดแน่ท่านบ่รายงานมาก็อาจสิบ่ได้แจ้งให้ทราบเนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปนี้กีขอโตลาไปก่อนมีหยังมาคอมเมนต์มาพูดคุยมาเว้ากันได้จ้าไปแล้วจ้าบ๊ายบาย